ตอนที่สองร้อยเก้ากลับไปที่เมืองเวกเมื่อเห็นสัตว์อสูรสงครามล้มลงใบหน้าของกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินทุกคนก็ดูเหมือนว่างเปล่าทันทีในขณะนี้ทุกการเคลื่อนไหวก็หยุดราวกับว่าทุกคนถูกแช่แข็งดวงตาของพวกเขาตรึงอยู่บนสัตว์อสูรสงครามซึ่งมีเลือดไหลออกมาอย่างล้นเหลือด้วยท่าทางที่ไม่เชื่ออย่างรุนแรง สัตว์อสูรสงครามระดับสี่ที่อยู่ตรงหน้ามีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งกว่าที่ผู้ใดจะจินตนาการได้แม้แต่เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษก็จะถูกกดดันอย่างหนักเพื่อที่จะสร้างความเสียหายให้กับสัตว์อสูรสงครามและเซียนปฐพีที่มีความสามารถในการต่อสู้ก็ยังคงต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อฆ่าเมื่อเห็นสัตว์อสูรสงครามถูกเด็กหนุ่มที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีสังหารทุกคนก็ตกใจอย่างไม่น่าเชื่อไม่มีใครคาดหวังพลังเช่นนี้จากคนที่พวกเขารับเข้ามาระหว่างทางไปเมืองเวก ในขณะนั้นกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินทุกคนตระหนักว่าชายผู้มีสถานะต่ำต้อยที่เดินทางมากับพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูง เจี้ยนเฉินไม่ได้สังเกตเห็นถึงความตกใจของกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินในขณะนี้จิตใจของเขากำลังสั่นสะเทือนด้วยความตกใจเขาประหลาดใจทั้งที่รู้ว่าพลังของจิตวิญญาณกระบี่สีม่วงและฟ้านั้นแข็งแกร่งมากแม้เขาจะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ตามแต่เจี้ยนเฉินก็ยังอดที่จะตกใจไม่ได้เมื่อเห็นถึงขอบเขตของพลัง จากการประมาณของเจี้ยนเฉินการป้องกันของสัตว์อสูรสงครามนั้นยากอย่างไม่น่าเชื่อที่เขาจะสร้างความเสียหายได้อย่างมากมายถ้าเขาต้องการจะทำร้ายพวกสัตว์อสูรสงครามจริงๆเขาต้องมีความแข็งแกร่งอย่างน้อยระดับเซียนปฐพีและยังมีพลังของจิตวิญญาณกระบี่การป้องกันของสัตว์อสูรสงครามก็จะเหมือนเต้าหู้พวกมันอนุญาตให้กระบี่วายุโปรยแทงทะลุหัวกะโหลกโดยไม่มีการต่อต้านแม้แต่น้อย ตอนนี้เป็นเวลาที่เจี้ยนเฉินเข้าใจว่าจิตวิญญาณของสีม่วงและสีฟ้าเป็นอย่างไรแม้ว่าปราณกระบี่นั้นเป็นส่วนเสริมของจิตวิญญาณกระบี่ที่อยู่ในสภาพที่อ่อนแอลงพลังของพวกมันก็ยังคงยิ่งใหญ่ ด้วยสิ่งนี้เจี้ยนเฉินจึงสรุปว่าเขามีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ระดับเดียวกับเซียนปฐพี สัตว์อสูรสงครามตัวนั้นตายแล้วโอ้สวรรค์สัตว์อสูรสงครามถูกฆ่าตายและสัตว์อสูรสงครามตัวนี้ความแข็งแกร่งอยู่ในระดับสี่ ทุกคนกลับไปที่กองคาราวานแล้วและทุกคนมองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยความตกใจขณะที่คนอื่นๆแสดงความนับถือชื่นชม หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างอัศวินฮูดอฟอร์ได้ระบายลมหายใจออกในขณะที่เขาตรวจสอบพื้นดินที่สัตว์อสูรสงครามตายนอนอยู่ด้วยการสั่นศีรษะของเขาเพียงเล็กน้อยเขามองเจี้ยนเฉินอยู่สักพักหลังจากลังเลสักครู่เขาก็เดินไปหาเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินข้าไม่คิดว่าเจ้าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความแข็งแกร่งที่ลึกซึ้งเช่นนี้ เฮ้อมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนด้วยอายุปัจจุบันของเจ้าเจ้าสามารถฆ่าสัตว์อสูรสงครามในระดับนี้อย่างไรก็ตามข้าในฐานะตัวแทนของสมาชิกของกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินทุกคนต้องขอบคุณเจ้าเจ้าได้แก้ไขปัญหาที่สำคัญสำหรับเราแล้วฮูดอฟอร์พูดอย่างซื่อสัตย์และด้วยความเคารพ ความตื่นเต้นของเจี้ยนเฉินเริ่มลดลงกลับสู่ระดับปกติก่อนที่จะยิ้มนี่ไม่ใช่ความพยายามเลยดังนั้นหัวหน้าไม่จำเป็นต้องสุภาพนอกจากนี้เรากำลังเดินทางร่วมกันหากเราคนหนึ่งคนใดเจอปัญหานั่นเป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าจะให้ความช่วยเหลือ เจี้ยนเฉินและฮูดอฟอเริ่มพูดคุยกันเองอย่างสุภาพอยู่พักหนึ่งก่อนที่ทหารรับจ้างคนอื่นยุ่งกับเรื่องอื่นกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินได้ถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งรับผิดชอบในการซ่อมแซมรถม้าและขนถ่ายสินค้าและอีกกลุ่มหนึ่งรับผิดชอบการจัดการกับร่างของสัตว์อสูรสงคราม ร่างของสัตว์อสูรสงครามเป็นสิ่งที่กลุ่มทหารรับจ้างอัศวินต้องการที่จะขายแต่เนื่องจากร่างนั้นแข็งแรงและหนักเกินไปพวกเขาจึงไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ดังนั้นพวกเขาจึงได้แต่เพียงกัดลิ้นของพวกเขาอย่างขมขื่นแอและทิ้งมันหลังจากที่เจียนเฉินสกัดแกนสัตว์อสูรออกมาจากภายใน ในเวลาไม่นานรถม้าได้รับการซ่อมแซมทุกคนกลับสู่การเดินทางสู่เมืองเวกอีกครั้งตอนนี้เจี้ยนเฉินนั่งอยู่หน้ารถม้าที่ดีที่สุดพวกเขาเสนอให้นั่งในที่ซึ่งเจ้าของสินค้าฮารินั่งด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร ทันใดนั้นความคิดก็แอวบเข้ามาในหัวของฮูดอฟอร์เขาหันไปหาเจี้ยนเฉินเขาถามว่าอาเจี้ยนเฉินเห็นว่าเจ้าเป็นเพียงเด็กหนุ่มเพียงแค่เริ่มเดินทางภายในทวีปเทียนหยวนถูกต้องหรือไม่ เจี้ยนเฉินพยักหน้าอึงใช่ข้าเพิ่งเริ่มเดินทางมาได้สองหรือสามปีแล้ว แล้วเจ้าคิดจะเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินของเราหรือไม่ในขณะที่เราไม่ได้แข็งแกร่งมากนักสมาชิกทุกคนที่นี่ก็สนิทกันมากเราเป็นกลุ่มที่เหนียวแน่นหลังจากเดินทางในทวีปเทียนหยวนมาหลายปีแล้วประสบการณ์ของเราก็ค่อนข้างมีมากมายนอกจากนี้หากเจ้าเดินทางมากับเราเจ้าจะคุ้นเคยกับทวีปอย่างรวดเร็วและเรียนรู้ถึงอันตรายมากมายแม้แต่ทหารรับจ้างที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังพ่ายแพ้ต่อหลายสิ่งหากพวกเขาไม่เคยมีประสบการณ์ในทวีปนี้อูดอฟอพูดด้วยท่าทางวิตกกังวลเมื่อเขาพยายามผูกมัดเจี้ยนเฉินเข้าไว้ในกลุ่ม เจียนเฉินตอบด้วยรอยยิ้มเชิงขอโทษข้าขอบคุณหัวหน้าฮูดอฟอสำหรับข้อเสนอของท่านแต่ข้าได้เข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างอื่นแล้ว โอ้ช่างเป็นความอับอายอย่างยิ่งใหญ่ฮูดอฟอพูดอย่างผิดหวังจากนั้นเขาก็ดูเจี้ยนเฉินอีกครั้งแล้วพูดอีกครั้งสำหรับกลุ่มทหารรับจ้างที่มีคนอย่างเจ้านั่นหมายความว่ากลุ่มทหารรับจ้างนั้นแข็งแกร่งมาก เจี้ยนเฉินส่ายหัวด้วยรอยยิ้มอันขมขื่นตอนนี้นอกเหนือจากข้าแล้วมีเพียงคนเดียวในนั้นข้าเป็นหัวหน้า ฮูดอฟอมองดูเจี้ยนเฉินด้วยความประหลาดใจแต่ไม่มีคำพูดหลุดออกมาจากปากของเขาชายคนนั้นกำลังคิดถึงบางสิ่งอยู่ในหัวของเขา หลังจากนั้นกลุ่มก็เดินทางต่อไปยังเมืองเวกอย่างช้าๆระหว่างการเดินทางตำแหน่งของเจี้ยนเฉินภายในกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินได้เปลี่ยนไปอย่างมากทุกคนเคารพเขามากเหนือกว่าหัวหน้าของพวกเขาเองแม้แต่หัวหน้าฮูดอฟอเองก็ยังใช้น้ำเสียงที่อบอุ่นและรักใคร่ในการพูดคุยกับเขา หลังจากนั้นถนนก็ค่อนข้างสงบอีกสามวันผ่านไปก่อนที่กองคาราวานจะไปถึงอาณาเขตเมืองเวกที่นี่เจี้ยนเฉินสามารถมองเห็นเทือกเขาสัตว์อสูรได้อย่างชัดเจนซึ่งห่างออกไป ยี่สิบ กิโลเมตรจากเมืองเวก ด้านหน้าของพวกเขากำแพงเมืองสูงของเมืองเวกปรากฏสู่สายตาของทุกคนแม้หลังจากผ่านไปหนึ่งปีกำแพงเมืองก็ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือจำนวนทหารที่อยู่บนกำแพงเมืองเพิ่มขึ้นทวีคูณแม้แต่จำนวนทหารยามที่ประตูก็มีจำนวนที่มากว่าที่เจี้ยนเฉินจำได้ เห็นกำแพงที่คุ้นเคยอีกครั้งในสถานะที่เขาจำได้เจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะนึกถึงเมื่อครั้งตระกูลเทียนซ่งไล่ล่าเขาออกจากเมือง ตระกูลเทียนซ่งฆ่าเจี้ยนเฉินกลับมาแล้ว ตอนที่สองร้อยสิบพบกันที่โรงเตี๊ยมกองคาราวานเดินทางเข้าเมืองโดยไม่มีปัญหาใดๆเจี้ยนเฉินและกลุ่มทหารรับจ้างอัศวินอำลาซึ่งกันแอละกันและกำหนดเส้นทางของตนเอง เมื่อเห็นเจี้ยนเฉินเดินไกลออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆนั้นฮูดอฟอดูเหมือนลังเลขณะที่เขานั่งบนหลังม้าเขาก้มหัวคิดเล็กน้อยก่อนที่จะกัดริมฝีปากราวกับว่าเขาได้ข้อสรุปก่อนที่จะหันไปมองกลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มนี้พี่น้องทั้งหลายหลังจากส่งมอบสินค้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งออกไปไหนมีอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากคุยกับทุกคน ได้หัวหน้าอัญญประกาศคู่กลุ่มทหารรับจ้างอัศวินทั้งหมดร้องตอบตกลงแม้ว่าพวกเขาแต่ละคนล้วนมีคำถามอยู่ในใจแต่ไม่มีใครสักคนที่กล้าถามออกมาดังๆเจี้ยนเฉินเดินไปตามถนนขนาดใหญ่แต่ไม่เหมือนครั้งที่แล้วเจี้ยนเฉินรู้สึกว่าบรรยากาศในเมืองนั้นหนักกว่าราวกับว่างานใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมที่มีผู้คนพลุกพล่านเกี่ยวกับเรื่องการค้าของพวกเขาและกลิ่นอันหอมหวานของอาหารที่ลอยเข้ามาในจมูกของเขา กลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของเนื้อสัตว์และผักเจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะหยุดและสูดกลิ่นในช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่จะเดินต่อไปในขณะที่เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหวางเจี้ยนเฉินใช้เวลาหลายวันกับอาหารและชาที่เรียบง่ายและไม่สามารถทานอาหารที่แสนอร่อยที่มีเพียงแต่ในโรงเตี๊ยมในเมืองเท่านั้น ขณะที่กวักมือเรียกเสี่ยวเอ้อเจี้ยนเฉินนั่งลงที่โต๊ะเพื่อสั่งอาหารมากินมีหน้าต่างอยู่ข้างโต๊ะ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วโรงเตี๊ยมก็เต็มไปด้วยผู้คนกลุ่มคนที่ดูแข็งแกร่งนั่งอยู่ใกล้เขาและพูดเสียงดังที่โต๊ะอาหาร เจ้ารู้หรือไม่ว่าคลื่นสัตว์อสูรรอบต่อไปนี้จะเกิดขึ้นเมื่อใดหรือนานเท่าไร อัญญประกาศคู่ท่านเจ้าเมืองประกาศว่าคลื่นจะเกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่กี่วันแต่อย่างไรก็ตามคลื่นครั้งสุดท้ายคลื่นนี้อาจจะคงอยู่นานกว่าสิบวัน เสียงสนทนาดังมาถึงหูของเจี้ยนเฉินเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจที่เขาได้ยินทำให้หูของเขากระดิกด้วยความสนใจในความคิดของเจี้ยนเฉินพึมพำกับตัวเองคลื่นของสัตว์อสูรมันเป็นไปได้หรือไม่ว่าสัตว์อสูรจากเทือกเขาสัตว์อสูรกำลังจะมาล้อมเมือง ถ้าอย่างนั้นก็ไม่น่าแปลกใจว่าบรรยากาศในเมืองนั้นช่างเคร่งเครียดเหลือเกิน เจี้ยนเฉินยังคงกินอาหารของเขาต่อไปในขณะที่ฟังผู้คนพูดคุยกัน เมื่อเขากินอาหารเสร็จเขาก็จะทำการย่อยข้อมูลที่ได้ยิน เฮ้ดูสิ นั่นคือกลุ่มทหารรับจ้างโจใช่ไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงหนึ่งที่โดดเด่นสำหรับเจี้ยนเฉินและเมื่อคำพูดนั้นอยู่ในหัวของเขาเจี้ยนเฉินก็ชะงักค้างขึ้นมาทันทีเมื่อเขาเอื้อมตะเกียบออกไปเพื่อคีบชิ้นเนื้อ เขาเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆเขามองออกไปที่ประตูของโรงเตี๊ยมเพียงเพื่อดูกลุ่มทหารรับจ้างสี่คนที่สวมชุดเกราะที่น่าประทับใจเดินเข้ามาในอาคาร ทหารรับจ้างสี่คนนี้มีเกราะที่เหมือนกันพร้อมกับมีตราสัญลักษณ์เหมือนกันติดอยู่บนชุดเกราะนอกเหนือจากหมวกทหารรับจ้างเหล่านี้ดูเหมือนกันกับที่เจี้ยนเฉินได้พบที่เทือกเขาสัตว์อสูร ทหารรับจ้างโจทั้งสี่เดินไปที่โต๊ะใกล้กับเจี้ยนเฉินและนั่งลง หลังจากสั่งอาหารทั้งสี่ก็เริ่มพูดกันอย่างเงียบๆ ตามที่ทหารรับจ้างโจทั้งสี่เข้ามา หัวข้อในโรงเตี๊ยมเริ่มเบี่ยงเบนไปเกี่ยวกับกลุ่มทหารรับจ้างโจ ข้าเคยได้ยินว่าหัวหน้าโจหยุนของทหารรับจ้างโจได้ทะลวงผ่านระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเมื่อสามเดือนที่แล้วด้วยระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษทำให้กลุ่มทหารรับจ้างโจแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก ขณะนี้ในเมืองเวกกลุ่มทหารรับจ้างโจเกือบจะไม่มีใครเทียบได้ ฟังดูเหมือนถูกต้องแล้วนับตั้งแต่โจหยุนได้ทะลวงผ่านระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ความแข็งแกร่งของกลุ่มทั้งหมดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้สมาชิกของพวกเขามีจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย คนและด้วยการสนับสนุนของตระกูลโจจากนั้นทำให้กลุ่มทหารรับจ้างโจรเป็นหนึ่งในสามกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดภายในเมืองเวกได้อย่างง่ายดาย คนที่มาทานอาหารหลายคนพูดอย่างเงียบๆพวกเขาแต่ละคนค่อนข้างแข็งแกร่ง ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถพูดคุยกันได้โดยไม่ต้องเกรงกลัวทหารรับจ้างทั้งสี่คน เมื่อได้ยินการสนทนาของผู้คนรอบๆพวกทหารรับจ้างสี่คนที่อยู่ใกล้กับเจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะมีสีหน้าหยิ่งผยองภายในเมืองเวกเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญชั้นยอด สถานะของพวกเขาพุ่งสูงขึ้นราวกับจรวด นับตั้งแต่หัวหน้าของพวกเขาสร้างความก้าวหน้าให้เป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษและมีสมาชิกมากมาย กลุ่มทหารรับจ้างโจข้าไม่คิดว่าจะได้พบพวกเจ้าในเมืองเวก เจี้ยนเฉินจ้องไปที่กลุ่มทหารรับจ้างโจอย่างเย็นชาด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะฆ่าวางตะเกียบไว้ในมือลงอย่างช้าๆเจี้ยนเฉินเดินไปที่กลุ่มทหารรับจ้างโจทั้งสี่คนแล้วมองตรงไปที่พวกเขาก่อนที่จะพูดช้าๆว่าเจ้าทั้งสี่คนมาจากกลุ่มทหารรับจ้างโจหรือ อัญญประกาศคู่ทหารรับจ้างโจทั้งสี่ต่างก็มองที่เจี้ยนเฉินจากน้ำเสียงและท่าทางของเขาทหารรับจ้างโจทุกคนสามารถบอกได้ว่าเจี้ยนเฉินไม่ได้ชื่นชอบพวกเขาทันใดนั้นดวงตาของพวกเขาก็จ้องมองเจี้ยนเฉินอย่างเย็นชา ถูกต้องเราเป็นสมาชิกของทหารรับจ้างโจ เจ้าหนุ่มเจ้าเป็นใคร บอกชื่อของเจ้ามาทหารรับจ้างที่ดูแข็งแกร่งและพูดจายโสโอหังใส่เจี้ยนเฉิน ทุกคนในโรงเตี๊ยมเริ่มมองเห็นความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างทหารรับจ้างโจทั้งสี่และเจี้ยนเฉินทุกคนวางถ้วยและตะเกียบลงและพยายามที่จะเงี่ยหูฟังสิ่งที่พวกเขาพูดและเริ่มเตรียมพร้อมในกรณีที่มีการต่อสู้เกิดขึ้น หึงมอเจี้ยนเฉินแค่นเสียงสีหน้าของเขาแสดงอาการดูถูกในขณะที่เขายังคงนิ่งเงียบกระบี่วายุโปรยปรากฏขึ้นในมือของเขาทันทีก่อนที่จะแทงไปที่คอของทหารรับจ้างโจคนหนึ่ง เมื่อเห็นกระบี่ทะลุคอสหายของพวกเขาทหารรับจ้างอีกสามคนก็ตกตะลึงในช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่จะได้สติและร้องออกมาอย่างดุร้าย เจ้ากล้าที่จะต่อต้านพวกเราทหารรับจ้างโจเจ้าต้องการรนหาที่ตายเช่นนั้นหรือ หนึ่งในนั้นคำรามเมื่อสมาชิกอีกสองคนพุ่งเข้าใส่เจี้ยนเฉินพร้อมกับอาวุธเซียนของพวกเขาพร้อมที่จะฟันไปยังเจี้ยนเฉิน เขาดึงกระบี่วายุโปรยออกจากคอทหารรับจ้างที่ตายแล้วอย่างสบายๆก่อนที่มันจะเปล่งประกายสีเงินอีกครั้งในขณะที่อาวุธเซียนทั้งสามพุ่งโจมตีไปที่เจี้ยนเฉินกระบี่ของเขาก็บินออกไปและตัดผ่านลำคอของทหารรับจ้างสองคนและหยุดตรงหน้าคอของทหารรับจ้างคนที่เหลืออยู่ เมื่ออาวุธเซียนหยุดชั่วครู่อยู่ตรงคอของเขาทหารรับจ้างคนสุดท้ายก็เรียกอาวุธเซียนของเขากลับมาพร้อมกับใบหน้าที่ซีดเผือดอย่างรวดเร็วเขาไม่อยากจะเชื่อว่าเด็กอายุ ยี่สิบ ปีอย่างเจี้ยนเฉินจะสามารถเอาชนะเขาได้ความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นต้นแต่เขาไม่สามารถเทียบได้กับเด็กน้อยอย่างเจี้ยนเฉิน แววตาของเขาสั่นไหวเล็กน้อยขณะที่หันหน้าไปมองทหารรับจ้างทั้งสองที่อยู่ข้างๆเขาดวงตาของเขามองเห็นเพียงสายเลือดเล็กๆที่ไหลออกมาจากคอก่อนที่ร่างของพวกเขาจะล้มลงสู่พื้นณจุดนี้ความกล้าหาญของทหารรับจ้างคนสุดท้ายสลายไปเมื่อเขารู้สึกหวาดกลัวในใจเขารีบร้องออกมาเพื่อขอการให้อภัยว่าอย่าฆ่าข้าอย่า ท่านจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่หากมีสิ่งที่ท่านต้องการพูดก็พูดได้ แค่อย่าฆ่าข้าข้าจะทำทุกอย่างที่ท่านต้องการให้ข้าทำ อัญญประกาศคู่เมื่อเห็นหน้าตาที่ตื่นตระหนกของทหารรับจ้างเจี้ยนเฉินแค่นเสียงพาข้าไปที่สำนักใหญ่ทหารรับจ้างโจมิฉะนั้นข้าจะฆ่าเจ้าที่นี่เดี๋ยวนี้ ตอนที่สองร้อยสิบเอ็ดวันชี้ชะตากับกลุ่มทหารรับจ้างโจหนึ่ง เมื่อมีกระบี่จ่อไปที่คอหอยทหารรับจ้างก็ไม่กล้าที่จะทำท่ากล้าหาญและทำอะไรเขาไม่กล้าลังเลที่จะตอบรับคำขอของเจี้ยนเฉินและพาเขาไปที่สำนักงานใหญ่ของทหารรับจ้างโจด้วยสายตาแตกตื่น เจี้ยนเฉินและทหารรับจ้างเดินออกไปจากโรงเตี๊ยมข้างในโรงเตี๊ยมที่เงียบสงัดก่อนหน้านี้เสียงระเบิดพูดคุยก็ดังขึ้นมาในขณะที่ทุกคนมองอย่างเหลือเชื่อไปที่ศพสามศพของทหารรับจ้างโจแต่ละโต๊ะเริ่มที่จะพูดคุยกันด้วยความประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าพวกเขา เจ้าหนุ่มคนนั้นเป็นใครกัน ความแข็งแกร่งของเขานั้นมากอย่างคาดไม่ถึงที่ฆ่าทหารรับจ้างโจทั้งสามคนได้ ข้ามองไม่เห็นแม้แต่การเคลื่อนไหวของเขาเลยเพราะมันเร็วมาก เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจจริงใจจริงข้าอายุก็ปาไปสี่สิบปีแล้วแต่ความแข็งแกร่งของข้ายังไม่เคยเกินไปกว่าเซียนผู้เชี่ยวชาญขั้นแรกเลย แต่เจ้าหนุ่มนั่นเพิ่งอายุยี่สิบเศษเศษและเขาสามารถฆ่าชายสามคนที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเขาได้ในพริบตา น่าเหลือเชื่อจริงๆ เจ้าหนุ่มคนนั้นแข็งแกร่งเกินไป ข้าคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ เป็นไปได้ไหมว่าทหารรับจ้างโจนั้นทำให้เขาโกรธและเขามาในวันนี้เพื่อที่จะมาล้างแค้น หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างโจโจยุนก็มีความแข็งแกร่งในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้วย แล้วพวกเขายังมีจอมยุทธในระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญอีกหลายคน เจ้าหนุ่มนี่ก่อสงครามกับกลุ่มทหารรับจ้างหลักของทหารรับจ้างโจอย่างเร็ว ข้าไม่มั่นใจว่าเขาจะใช่คู่ต่อสู้ของพวกนั้นหรือเปล่า จอมยุทธหนุ่มลึกลับนี้ต้องมีความแค้นกับทหารรับจ้างโจแน่ หลังจากที่เห็นความสามารถในการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวนั้นแล้ว ข้าอยากไปดูการต่อสู้ของพวกเขาจริงๆ เอาละมันต้องมีการต่อสู้เกิดขึ้นแน่ พวกเรารีบตามไปดูกันเถอะ อัญญประกาศคู่ พวกเราไป ทุกคนต้องต้องไปดูเหตุการณ์แบบนี้ด้วยตาตนเองสักครั้งในชีวิต อัญญประกาศคู่ หลังจากนั้นทุกคนในโรงเตี๊ยมก็ร้องออกมาอย่างเห็นพ้องต้องกันและก้าวเท้าออกไปจากโรงเตี๊ยม จนทำให้โรงเตี๊ยมว่างเปล่า เจี้ยนเฉินไม่ได้เอากระบี่วายุโปรยจ่อทหารรับจ้างของโจ แทนที่กันเขาเดินช้าๆตามหลังทหารรับจ้างและมองอย่างสงบไปที่คนที่เดินกวักไกโว่ไปมาบนถนน แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้สนใจทหารรับจ้างตรงหน้าเขามากนัก แต่ถ้าทหารรับจ้างเกิดหนีขึ้นมา กระบี่วายุโปรยของเจี้ยนเฉินก็จะแทงไปที่คอของเขาทันที ด้านหลังเจี้ยนเฉินกลุ่มคนจากโรงเตี๊ยมก็ตามหลังเขามาห่างๆห้าสิบเมตร สำนักงานใหญ่ของกลุ่มทหารรับจ้างโจตั้งอยู่ในเมืองเวกโดยเป็นบ้านหลังเดี่ยว ที่หน้าประตูบ้านมีป้ายที่เขียนไว้ว่า กลุ่มทหารรับจ้างโจ ด้วยตัวหนังสือที่สวยงามเขียนอยู่บนนั้นพร้อมกับกลุ่มทหารรับจ้างสี่คนในชุดเกราะหนักที่ยืนอยู่ด้านล่างป้าย เมื่อได้เห็นป้ายใหญ่ตรงประตูเจี้ยนเฉินกอดไม่ได้ที่จะทำใบหน้ามืดมนและยิ้มอย่างชั่วร้าย ในขณะที่จิตสังหารเป็นประกายอยู่ในตาของเขา ก่อนที่เขาจะตามทหารรับจ้างไปที่สำนักงานใหญ่ นี่คืออาณาเขตของทหารรับจ้างโจ แจ้งชื่อของเจ้ามา อัญญประกาศคู่ ในตอนที่เจี้ยนเฉินเข้าใกล้ประตู ยามรักษาการที่ประตูก็ขวางทางเขาเอาไว้ด้วยสายตาที่เย็นชาและตะโกนออกมา หืม เจี้ยนเฉินพ่นลมทางจมูกอีกครั้งในขณะที่กระบี่วายุโปรยปรากฏขึ้นที่มือขวาของเขา ในพริบตาเดียวทหารรับจ้างในชุดเกราะหนักก็ถูกแทงไปที่คอ ในขณะที่เลือดไหลออกมานองพื้น ทหารรับจ้างโจกุมไปที่คอของเขาในขณะที่ใบหน้าของเขานั้นซีดก่อนที่ร่างของเขาจะล้มลงไปบนพื้น เมื่อเห็นเพื่อนทหารรับจ้างตายอยู่บนพื้นทหารรับจ้างที่เหลือทั้งหมดก็ตกตะลึงพวกเขาตั้งตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วร้องออกมาด้วยความโกรธ ช่างสามหาวนักที่ฆ่าหนึ่งในทหารรับจ้างโจของพวกเราเจ้ามันรนหาที่ตาย มันใดนั้นเองอาวุธเซียนสองชิ้นก็ลอยพุ่งไปที่เจี้ยนเฉินในขณะที่หนึ่งในทหารรับจ้างนั้นได้ถอยกลับไปที่ประตูเพื่อที่จะรายงานปัญหา ทันใดนั้นเองในตอนที่ทหารรับจ้างสองคนเคลื่อนไหวกระบี่วายุโปรยของเจี้ยนเฉินก็เป็นประกายสีเงินและแทงเข้าไปที่คอของคนทั้งสองก่อนที่พวกเขาจะทันได้ทำอะไร ในการเคลื่อนไหวเดียวเจี้ยนเฉินได้ฆ่ายามรักษาการสามในสี่คนที่ประตูไปและคนสุดท้ายได้หนีเข้าไปข้างในเพื่อเตือนคนอื่นๆเจี้ยนเฉินจ้องอย่างเย็นชาไปที่ศพของยามรักษาการบนพื้นเขามองไปที่ป้ายเหนือหัวทหารรับจ้างโจวันนี้จะเป็นวันที่พวกเจ้าจะสาบสูญไปจากเมืองเวทหลังจากนั้นเขาก็กระโจนขึ้นไปในอากาศพร้อมกับแสงจางๆของกระบี่วายุโปรยของเขาและเขาก็ฟันมันลงไปที่ป้ายที่เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มทหารรับจ้างโจ หลังจากที่ทำลายป้ายของกลุ่มทหารรับจ้างโจไปแล้วเจี้ยนเฉินก็ถีบประตูให้เปิดออกจนประตูไม้แตกกระจายออกเป็นชิ้นๆทันทีก่อนที่จะกระเด็นไปตรงพื้นที่ห่างจากเขา ปัง อัญประกาศคู่ในตอนที่ประตูบานใหญ่ตกกระทบพื้นเสียงดังก็กังวานไปทั่วอากาศในขณะที่เศษประตูที่ถูกทำลายก็ลอยกระเด็นไปทุกที่เหมือนพายุหนาม ถึงใครกันช่างกล้าที่มาโจมตีทหารรับจ้างโจของพวกเรา ในเวลาเดียวกันเสียงโกรธเกรี้ยวก็ร้องออกมาจากด้านใน เจี้ยนเฉินเดินเข้าไปอย่างปกติทีละก้าวทีละก้าวเขาเดินไปอย่างนุ่มนวลเหมือนว่าเขากำลังเดินเล่นแม้แต่ใบหน้าของเขาก็ยังสงบเหมือนว่าเขาไม่ได้คิดว่าทหารรับจ้างโจเป็นเรื่องเคร่งเครียดอะไร ในขณะที่เจี้ยนเฉินเดินไปที่ลานบ้านร่างข้างในบ้านก็ปรากฏขึ้นมาข้างหน้าสายตาของเจี้ยนเฉินทันทีพื้นที่ที่เคยว่างเปล่าตรงหน้าของเขาก่อนหน้านี้มีชายวัยกลางคนที่อยู่ในชุดสีฟ้ากำลังยืนอยู่ตรงนั้นชายคนนั้นดูอายุประมาณห้าสิบปีและมีรอยแผลเป็นบนใบหน้าสองสามที่นี่ทำให้เขายิ่งดูน่ากลัว หลังจากการเข้ามาของชายคนนี้กลุ่มคนยี่สิบคนอีกกลุ่มก็บินเข้ามาที่ลานบ้านอย่างรวดเร็วหลายคนวิ่งมาในขณะที่บางคนลอยลงมาจากหลังคา ในเวลาเพียงนิดเดียวก็มีชายมากกว่าร้อยคนอยู่เต็มลานบ้านโดยมีเจี้ยนเฉินเฉินถูกล้อมอยู่ตรงกลาง ชายคนที่หน้ามีแผลเป็นจ้องมองเจี้ยนเฉินอย่างเย็นชาในขณะที่เขาประเมินเจี้ยนเฉินอยู่เจ้าหนุ่มเจ้าเป็นใครและทำไมเจ้าถึงมาที่นี่เพื่อสู้กับทหารรับจ้างโจของพวกเรา อัญประกาศคู่เจี้ยนเฉินจ้องกลับไปในขณะที่เขามองไปรอบๆตัวเขาแทนที่จะตอบกลับชายคนนั้นเขาถามคำถามของเขาไปแทนทุกคนที่นี่เป็นคนของทหารรับจ้างโจใช่หรือไม่ อัญประกาศคู่เมื่อได้ยินแบบนั้นชายวัยกลางคนก็ขมวดคิ้วคำถามนี้มันหมายความว่าอะไร เจี้ยนเฉินยิ้มเล็กน้อยในขณะที่มือขวาของเขากำกระบี่วายุโปรยอยู่ ปราณกระบี่ที่แหลมคมกระจายเต็มอยู่ทั่วอากาศรอบๆเขาในขณะที่เขากระซิบออกมา จากวันนี้เป็นต้นไปที่นี่เมืองเวกจะไม่มีกลุ่มทหารรับจ้าง โจวอีกต่อไป